เอส ฉันมาช่วยแล้ว ฉันมาช่วยนายแล้ว
ลูฟี่
หืม เพราะเขาบอยล่ะ
อ้าว
หืม
เกิดกลัวขึ้นมาเลยหนีหรือไงอ่ะ
อ๋อ
เอ้ย
เฮ้ย
แกจะปกป้องหนวดขาวไปทำไมอ่ะ
ลุงคนนี้ใช่หนวดขาวจริงๆด้วย ห้ามเล่นงานเขานะ เพราะว่าเอสน่ะเขาชอบลุงคนนี้
ทำได้ไม่เลวนี่หว่าน้องชายของเอส
อย่าให้มันเข้าใกล้พ่อได้
มาช่วยพี่ชายอย่างนั้นเหรอ
ใช่
คงรู้ใช่ไหมว่าคู่ต่อสู้เป็นใคร เด็กอย่างแกน่ะไม่รอดหรอก
นี่ หนวกหู เรื่องนั้นนายไม่มีสิทธิ์มาตัดสิน ฉันรู้แล้วนะ นายอยากเป็นราชาโจรสลัดใช่ไหม
แต่คนที่จะเป็นราชาโจรสลัดน่ะคือฉัน
ซ่าดีนี่ว่า
เอสนะฉันจะช่วยเอง
มามันหาเรื่อง
กับหนวดขาวเนี่ยอุ้ย
ทำไปได้ อ่อย
แล้ว ลูฟี่ พ่อ
รอก่อนนะเอส เดี๋ยวฉันจะ ไปหานายที่นั่นเอง เมื่อกี้ฉันได้ยินการสื่อสารของกองทัพเรือ
ไอ้สมอขี้เลื่อยไอ้โดนกระทืบจมดินซะเลยไปไอ้บ้าบ้า
ใจเด็ดดีเป็นบ้าสมเป็นลูกของหมอนั่นเลย
เร่งเวลาประหารเอสให้เร็วขึ้นเลย ที่ว่ามานั่นจริงเหรอ
มันพูดว่าหลังเตรียมการอะไรสักอย่างเสร็จน่ะที่เหลือเป็นรหัสฉันฟังไม่รู้เรื่อง เพราะเห็นว่าอยากช่วยเอสเหมือนกันหรอกนะ ฉันถึงได้บอกนะ
งานเหรอข้อมูลนี้สำคัญเอาเรื่องแฮะขอบใจนะ
ช่างเหอะไม่ต้องขอบใจ
บ้า